วิทยุราชมงคลธัญบุรีนำเสนอเรื่องราวไลฟ์สไตล์เกร็ดความรู้ สาระที่มาพร้อมกับเสน่ห์ที่เชื่อมต่อระหว่างคนรุ่นก่อนกับยุคปัจจุบัน ย้อนรอยทุกเรื่องราวที่น่าสนใจในความทรงจำที่ปัจจุบันถูกลืมเลือน กับรายการเรื่องเก่าที่เรารักดำเนินรายการโดย ชาวลิต อรุณทัตทาง FM 89.5 MHz วิทยุราชมงคลธัญบุรี
สวัสดีครับคุณผู้ฟังวันนี้รายการเรื่องเก่าที่เรารักกับผมชวลิตอรุณทัศน์แล้วก็พี่เจี๊ยบนะครับนันทวัน ฉิมพาลีเจ้าของแบรนด์กระเป๋า Good Old Days ในอดีตที่เราคุ้นเคยกันดี
อีกรอบหนึ่ง
ครับก็ยังนั่งพูดคุยกันอยู่เหมือนเดิมนะครับและแน่นอนครับเวลาดีๆทุกค่ำคืนวันศุกร์เที่ยงคืนจนถึงเที่ยงคืนครึ่งนะครับทางคลื่น
<chuckles>
89.5 FM สถานีวิทยุราชมงคลธัญบุรีก็จะมีเรื่องราวที่น่าประทับใจแล้วก็ความทรงจำที่หลากหลายซ่อนอยู่
ค่ะ
ในรายการนะฮะวันนี้เราก็กลับมาพูดคุยกันถึงแบรนด์กระเป๋าที่ครองใจวัยรุ่นแล้วก็ครองใจตัวหมายถึงรวมถึงตัวผมเองด้วยนะเพราะว่าก็เป็น
ค่ะ
ลูกค้าของแบรนด์พี่เจี๊ยบอยู่เหมือนกันนะฮะ
โอ้ <chuckles>
<laughs> เพราะว่าเรียนไทยวิจิตรศิลป์ตอนนั้นเรียนไทยวิจิตรนะฮะแล้วก็
อ๋อ ไทยวิจิตรนี่ใช้เยอะมากค่ะ
ใช่แล้วเวลาไปซื้อเราก็จะไปกันเป็นกลุ่มๆนะฮะคนนี้เอาสีนี้คนนี้เอาสีนั้นใช่ใช่
ใช่ น่ารักน่ารัก <chuckles>
เรามีหลายใบในคอลเลกชันนะฮะ
จริง ๆ พี่เคยไปแอบดูด้วยนะ
แอบดูยังไงพี่
ที่ไทยวิจิตรศิลป์ว่า
จริงเหรอใช้กระเป๋า
พี่ คือพี่เคยมีเพื่อนรุ่นพี่เขาอยู่ในซอยนั้น
ครับ
แล้วเวลาขับรถผ่านพี่ก็
เขา
อุ๊ย
กระเป๋าเรา
โอ้โฮกระเป๋าเรา
แล้วไปแอบดูในโรงเรียนหรือยังไงพี่
อุ๊ย แล้วก็ไปไม่ ก็ไปยืนดู คนใช้กันเยอะ
ใช้เยอะเยอะเพราะว่ามันอย่างที่บอกคือมันมีช่องใส่ของเยอะแล้วก็
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะๆ
ซิปเซิร์ฟก็แข็งแรงแล้วก็ใส่ทั้งสีด้วยความที่โรงเรียนศิลปะอะครับมัน
ค่ะ
ก็จะมีทั้งขวดสีโปสเตอร์ สีน้ำโอ้ยทุก
ส่วนใหญ่มันมอมมากเลยนะ แต่มันเท่ <chuckles>
เลอะมันเลอะมันเลอะ
แต่พี่ชอบอย่างงั้น โอ้โฮ พี่รู้สึก โอ้โฮ
<laughs>
นี่แหละ นี่แหละ <chuckles>
ใช่ มันจะเพราะเราในยกระเป๋าของพี่เจี๊ยบเนี่ยมันจะเลอะมันจะเขลอะมากเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
เลอะทั้งสีเลอะเรียนภาพพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยหมึกก็จะเลอะเรียนปั้นก็เลอะดิน
พี่ชอบแบบนั้น
ใช่
ยิ่งซักซีด ๆ มาสีมอม
ใช่
ๆ หรือวาดอะไรมา พี่รู้สึกโอ้โฮ
ใช่
น่ารักเนาะ พี่ขอซื้อได้ไหม บอกไม่ให้
จริงเหรอ
เออ พี่เคยขอ
จริงเหรอฮะ
ไม่ให้
ทำไมอะทำไมถึงชอบ
เพราะพี่ว่ามันสวย แต่เขาไม่ให้พี่ เขาไม่ยอม พี่เอาของใหม่แลก เขาก็ไม่ยอมแลก <chuckles>
<laughs> มันสมบุกสมบันไงพี่แล้วก็มันใส่ของได้เยอะอย่างที่บอกนะฮะ
เขารักไปแล้ว เขาไม่ยอมเปลี่ยน
ใช่ ถูก
เขารักเนี่ยเป็นใบนี้ผม
ใบใหม่มันก็
ใช่
ไม่เหมือนกัน
ใช่ ๆ
กระเป๋าทุกใบแล้วก็เราใช้ทุกวันนะมันก็มีเรื่องราวมีความทรงจำอยู่ในนั้นนะฮะครับตะกี้เราได้พูดคุยกันไปถึงว่าเอ๊ะทำไมแบรนด์กระเป๋ายี่ห้อเนี้ยถึงกลายเป็นกระเป๋าที่เด็กๆทุกคนต้องใช้แล้วก็กลายเป็นแบรนด์ขวัญใจของพวกเราพี่เจบอกว่าเป็นเพราะว่าตอบโจทย์ของลูกค้าได้ตรงจุด
ใช่ค่ะ
เขาต้องการอะไรเราก็ มีตอบสนองเขาจนครบถ้วนเลยใช่ไหมครับ
คือพี่มักจะใส่ใจความต้องการของเด็กๆเวลาเขาบ่นอะไรอะไรเงี้ยพี่เป็นคนแบบเหมือนหมกมุ่นย้ำคิดย้ำทำนิสัยคืออย่างนั้นกลับไปนอนนึกอะไรแบบเนี้ยค่ะแก่แล้วก็ยังเป็นนะแต่คือพี่ก็ไปนอนนึกเด็กบอกเนี่ย
อืม <laughs> เออ <chuckles>
แบบกระเป๋าใช้ทั้งห้องหรือสีแดงเพราะว่าห้องสามมันใช้สีม่วงไปแล้วเราห้องหนึ่งใช้สีแดงห้องสองก็ใช้สีเขียวกันเราบอกอ๋อแบ่งกันเป็นห้องๆนี้เลยเหรอพี่ก็งงแล้วทำไงอ่ะหยิบผิดหยิบถูกพี่ก็เลยเออถ้าพี่ทำซิปที่มันต่างกันไป
<laughs> เออ เออ อืม
ก็เห็นแต่ไกลว่าไม่เหมือนกันอะไรเงี้ย
อะฮะ
แล้วเวลาโดนอาจารย์ยึดนะ <chuckles> โดนอาจารย์ยึดแล้วก็เลยแบบแต่ตอนหลังก็คือพี่จริงๆก็คือว่า ดูปัญหาของลูกค้าเขาอยากได้อะไรพี่ก็ตามใจไปอ่ะบางคนแบบพี่หนูอยากได้ใบหนึ่งที่มันมีสีทุกสีเลยได้ไหมคะ
อืม
พี่บอกฮะ
ฮะ <chuckles>
เออจริงๆพี่ก็มีเศษแบบนั้นนะ
คือยังไงพี่ใบหนึ่งมีสีทุกสี
คือสมมติเราตัดกระเป๋าสีแดงมันก็จะมีเศษเหลือใช่ไหมสีม่วงพี่ก็เอาแดงม่วงหรือมาทุกชิ้นที่มันเป็นแบบ pattern ของมันมาประกอบเราเรียกว่ากระเป๋ารุ่นสลับสี ปรากฏว่าขายดีมาก
จริงเหรอครับเออ
จริงค่ะกลายเป็นขายดีมาก
หมายถึงว่า เราต้องมาเย็บทีละสีสีเข้ารวมกันอย่างงี้ใช่ไหมพี่เออ
ใช่ก็คือมันเป็น pattern ของสมมติไอ้ฝากระเป๋าอันนี้ของสีม่วงมันอาจจะมีเหลืออยู่
อ๋อ
เราก็มาใช้ตัวตรงนี้เป็นของสีแดงมีเอามาใช้ที่มันตัดเหมือนมันตัด pattern แล้วมันเหลือแล้วเราก็เอามา
อืมอืมๆ อืม
pattern เนี่ยมาประกอบให้ครบหนึ่งใบ
อ
แต่ว่ากุ้นสีอะไรก็สายสีนั้นแต่ปรากฏว่าเออมันก็เป็น
ืม อืม ขายดี
มันก็เท่อะเท่เลยเท่เลย
เออ ครับนอกจากการตอบโจทย์ตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ครบถ้วนแล้วเนี่ยพี่เจี๊ยบพอจะบอกได้ไหมครับว่า มีเหตุผลอื่นๆอีกไหมที่ทำให้กระเป๋า Good Old Days กลายเป็นกระเป๋าในตำนานที่ทุกคนยังจดจำมาจนถึงทุกวันนี้
เหตุผลเหรอ
ครับ
พี่คิดว่า มันเป็นกระเป๋าที่มีรูปทรงที่สวย คนดีไซน์นี่เก่งมากก็เป็นสามีของรุ่นพี่ที่เขาผลิตให้พี่นี่แหละ
อืม
ก็คือว่าทีมงานผลิตเก่งมาก คือพี่ผู้หญิงที่เป็นคนผลิตเนี่ยเขาก็เป็นคนที่แบบว่ามี
ครับ
QC มีรายละเอียดที่ดูแลมันได้อย่างดี
ครับ
แล้วก็สามีเขาก็เป็นคนที่มีความรู้ทางด้านดีไซน์ เขาก็จะแบบ ช่วยกันดูช่วยกันจับปรับตามที่เราต้องการได้ คือผลที่สุดแล้วกระเป๋ามันเหมือนกับมันมีความลงตัวแบบ
อืม
ที่มันพอดีอะ
ครับ
บางทีรุ่นที่มันทำกันต่อๆมาเนี่ยพี่ก็เอออยากได้เด็กๆอยากได้มีกระเป๋าดินสอตรงนี้แล้วเป็นแบบมีฝาเขาก็ขึ้นมาให้ดูแต่ตรงนี้มันตลกเราขยับได้ไหมอะไรเงี้ยมันก็เหมือนกับอย่างเหมือนกับพี่ก็ถือว่ามีเซนส์ศิลปะอยู่บ้างหรืออะไรเงี้ยแต่พี่ผู้ชายเนี่ยเก่งมากพี่จำได้
อืม อืม อืมครับ อืมครับ
ค่ะ
ตอนนั้นที่บอกขายดีมากๆจนถึงขนาดเปิดสาขาได้ถึง10สาขานะครับมันมีปรากฏการณ์อะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าโอ้โฮ แบรนด์ของเราเนี่ยมันประสบความสำเร็จ ถึงขั้นสูงสุดแล้วมีเหตุการณ์ไหนบ้างพี่
คือจริงๆอ่ะตอนนั้นนะพี่ก็มี รุ่นพี่ที่สนิทกันเนี่ยค่ะ
ครับ
เขาก็เป็น art director งานโฆษณาเหมือนกันเขาก็มาทำโลโก้มาช่วย
ครับ
ทำ ad โฆษณาทำแผ่นป้ายทำอะไรมันก็ทำให้มันดูแบบเหมือนมันดู in trend ขึ้นมาแทนที่มันจะเป็นแค่สินค้าพื้นๆมันก็เหมือนกับ
อืม
up level product ขึ้นมาทำให้มันกลายเป็นแบรนด์ก็จำได้ว่าพี่คนนี้เขาบอกว่า เนี่ยเจี๊ยบรู้ไหมว่าเนี่ยกระเป๋าของเจี๊ยบเนี่ยมันเหมือนกับรองเท้านันยางเลย บอกยังไงหรอบอกทุกคนรู้สึกว่ามันต้องใส่ต้องใช้
อืม
ตอนนั้นนะบอกตรงก็อายุแค่ คือ ไม่ค่อยมีหัวธุรกิจก็คิดมันจะเป็นอย่างนั้นเลยเหรอไม่เข้าใจแต่ก็โอเค
ครับ อืม
<laughs> แต่ก็โอเคคือใดๆก็ตามถ้ามันยังขายได้ขายดีคือเนื่องจากว่าไม่เป็นคนที่สายตัวเองนะพี่ยอมรับพี่เป็นทางศิลปะมากกว่าคือแต่พอไม่ได้มี
ครับ
planning ว่าจะต้องต่อยอดหรืออะไรเงี้ยก็ไปเรื่อยๆ
ครับครับ
ก็ค่อยๆทำไปเท่านั้นเอง แล้วคนก็ฮิตแล้วก็บอกต่อมันใช้ทนใช้ดีสีไม่ตกแล้วมันก็เท่แล้วทุกคนก็ไปทำให้มันเกิด
อืม
character ตัวเองเวลาซีดก็ซีดแบบเท่เหมือนกางเกงยีนมันค่อยๆแบบ
อื มๆๆครับ
fade มันเท่ มันก็เลย
<clears throat>
ดังขึ้นมา
ตอนนั้นพอจะบอกได้ไหมพี่เจี๊ยบว่าอย่างเดือนเดือนหนึ่งรายได้เราประมาณเท่าไรที่ช่วงพีกสุดๆอะ
ก็เป็นล้าน7 หลัก ในยุคสัก
30
30 ปีที่แล้ว
30ปีแล้วเป็นล้านนี่คือถึง10ไหมพี่
ค่ะ ไม่ถึงตอนนั้นมันเพราะเรากระเป๋าเรามันไม่ได้แพงมากใบละ300
ไม่ถึง
กว่าบาท
อืมแต่ก็แตะหลักล้านอะนะครับ
ก็ค่ะก็แตะหลักล้านแต่ไม่ถึงโอ้ไม่ได้ถึงขนาดนั้นเพราะว่าไม่ได้มีวิสัยทัศน์ทางธุรกิจเลย
อืม เราไม่ได้ทำการโฆษณาเราไม่ได้ทำการวางแผน
ไม่อะไรเลยไม่มีเลยแล้วตัวเองก็ดันไม่อยู่ด้วยนะดันไปเรียนภาพยนตร์ที่ฝรั่งเศสทางนี้ก็ปล่อยให้ขายกันไปแค่
เออๆ
มีตังส่งไปเรียนที่ฝรั่งเศสได้มีเงินใช้เดือนละตอนนั้นจำได้สัก 18,000 กว่าฟรังก์ก็โอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ยคิดแค่นั้นเองแล้วก็ไม่ได้โลภว่าจะต้อง
อืม
รวยกว่านี้ผลิตมากกว่านี้อะไรกว่านี้ตัวเองยังคิดเลยนะว่าเดี๋ยวพอตัวเองเรียนจบกลับมา
อืมๆ ครับ
จะปิดร้านให้หมดเลย
จะทำหนังอย่างเดียวใช่ไหมพี่ทำ
ใช่หรืออาจจะเหลือไว้ร้านนึงอะไรอย่างเงี้ยเหลือ shop นึงอะไรเงี้ยคือเป็นคิดในใจไม่กล้าพูดออกมากลัวคนซัพพลายเออร์ตกใจหรือทีมงานตกใจอะไรเงี้ยแต่ลึกๆนะก็เหมือนกับแบบ อยากจะ แต่จริงๆมีความฝันอีกอย่างคืออยากเขียนหนังสือด้วย
อืม
คือเพราะนั้นจริงๆเวลาไปเรียนที่พี่ได้หลักๆเลยไม่ใช่เป็นผู้กำกับนะเป็นคนเขียนบทที่ดีมากกว่า
ครับ ครับ แล้วได้ทำหนังอย่างที่ตั้งใจไว้ไหมพี่
ก็ยังพอกลับมาก็แต่งงานมีลูกนี่ก็เลี้ยงลูกนี่ก็บ้าลูกไปเลยเนี่ยนี่บ้าลูกมา23
ยัง <laughs>
ปีแล้วก็หมกมุ่นอยู่กับลูกชาย2 คนชีวิตไม่มีอะไรอีกแล้วนอกจากลูกดิฉันอย่างเดียวในโลก
ครับ
สร้างลูกไม่สร้างหนัง
<laughs> แล้วมันมีช่วงพีคอยู่นานไหมพี่กับแบรนด์ที่เราสร้างขึ้นมา
น่าจะประมาณ 7-8 ปี
7-8 ปี
ซึ่งพี่มองว่ามันปกตินะ คือมันเหมือนกับวงจรผลิตภัณฑ์น่ะ มันค่อยๆเริ่มต้น มันก็ขึ้นมา peak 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 พอถึงจุดสูงสุดมันก็ค่อยๆลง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 
อืม
พอพี่เข้าใจเรื่องตรงนี้ เพราะอย่างน้อยพี่ก็จบมาทางด้านบัญชีบริหาร ถูกไหมคะ พี่ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวมันกำลังจะเริ่ม fade แล้ว พี่ก็เลยทำกระเป๋าหนังเข้ามาแทนที่พอมันเนี่ยวงจรผลิตภัณฑ์มันสัก10-12
อ๋อ
ปี พี่ก็ทำกระเป๋าหนัง กระเป๋าหนังมันก็จะขึ้นมาแค่อย่างนี้
อืม
แต่มันก็จะไปอย่างนี้
มันจะไม่ปูดปานเหมือนกระเป๋าแคนวาสใช่ไหมพี่
ค่ะแต่พี่ก็แบบเนื่องจากพี่อยู่ฝรั่งเศสมา7 ปี พี่ก็เลยเห็นกระเป๋าเยอะเลย พอพี่เห็นงานแบรนด์งานอะไรเยอะแยะใช่ไหม พี่ก็เลยทำกระเป๋าหนังได้สวยเหมือนยุโรป
อืม
คุณภาพแบบจมไม่ลงเลยจะต้องเอาดีเอาสวยเป็นแบบ
อืมอืม
คือเนื่องจากว่าเหมือนเราเอ็กซ์ไซส์สายตาด้วยการดูแบรนด์ดีๆอ่ะแบบยุโรปอ่ะพอเรากลับมาเราก็อยากได้แบบนั้นไง
ครับ อืมแล้ววัสดุอุปกรณ์อะไรต่างๆเราก็
พยายามสรรหาให้ได้ แต่เราสมมติเขา70,000เราขาย7,000อะไรเงี้ยเขา
อืม
100,000เราขาย1,500อะไรเงี้ยบางที คือมันก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆที่เราก็ keep แบรนด์ของเราต่อเนื่องมา ก็เลยทำให้กระเป๋าหนังพี่ก็กลายเป็น unique อีกแบบหนึ่งเหมือนกันค่ะ
แสดงว่าตอนที่พี่เริ่มมาทำกระเป๋าหนังเนี่ยกระเป๋าไอ้ canvas มันก็เริ่ม fade แล้ว
มัน fade แล้ว จริงๆมัน peak อยู่แค่สักอาตีสัก5 ปีแล้วกัน แล้วพออีก5 ปีหลังมันลง มันลงและอีกอย่างหนึ่งมีก๊อปปี้ด้วย มีคนมาก๊อปปี้แล้วก็มีปัญหากับซัพพลายเออร์ด้วย
อ่าใช่ กำลังจะถามว่ามันมีคู่แข่งไหมพี่ช่วงที่เรา
ค่ะ
peak สุดๆเนี่ยคู่แข่ง
ก็มีคนมาก๊อปปี้ทำเป็นเป็ดด่างๆนิดนึง เพราะว่าเขาก๊อปจากไอ้ตัวกระเป๋าผ้าเราไปจดลิขสิทธิ์
คือโลโก้เดียวกันเลยเหรอเป็นเป็ดเหมือนกันเลยเหรอฮะ
คือเขาเปลี่ยน ชื่อนิดหน่อย เป็ดก็จะต่างนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนซัพพลายเออร์นี่ก็คือเหมือนกับพอช่วงหลังๆเขาก็อยากจะเปิดของเขาเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือทำแบรนด์เองเลยเหรอฮะใช่ไหมฮะ
เขาก็ทำแบรนด์ของเขาเองอีกยี่ห้อหนึ่งเป็น
อ๋อ
canvas เหมือนกัน
คล้ายๆกัน
เขาก็ไม่คล้ายนะ คือเขาก็มีศักดิ์ศรีของเขา เขาก็คิดแบรนด์ของเขา แล้วก็
อืม
คิดแบบของเขา
ครับทำไมโลโก้ของพี่เจี๊ยบต้องเป็นรูปเป็ด
คำถามนี้นะคนถามเยอะๆจริงๆ มันไม่มีเหตุไม่มีผล
อ้าว
แต่พี่มักจะคิดว่าตัวเองเนี่ยเหมือนเป็ด
อืม
พี่นะเป็นคนที่ทำอะไรได้หลากหลายหลายอย่างมาก ทำได้ทั้งเป็นคนที่ได้ทั้งศิลปะแล้วก็วิทยาศาสตร์เหมือนเก่งเลขด้วย
ครับ ครับ
คือหรือดนตรีพี่ก็เล่นได้
ครับ
ร้องเพลงพี่ก็ร้องได้
ครับ
คือเรียนก็ถือว่าเรียนดีพี่รู้สึกเป็ดเนี่ยนะมันก็บินได้ว่ายน้ำได้ทำอะไรก็ได้
ครับ อืม
ในขณะเดียวกันตอนนั้นเนี่ยไอ้ตัวเป็ดเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของซันตาเฟ่ เวลาคนไปยิงนกเป็ดน้ำทีนี้ไอ้กระเป๋าที่ไปยิงนกเป็ดน้ำจะเป็นกระเป๋าของอังกฤษที่ชื่อว่าเบอร์ลิงแฮมหรือไงเนี่ยพี่จำยี่ห้อไม่ได้เบอร์ลิงแฮมหรือเบอร์ลิงตันนี่แหละ
อืม ครับ
คือมันก็เป็น canvas ที่พี่รู้สึกมันเท่ดีซาฟารีดีอะไรเงี้ยพี่ก็เลย
อืม
เอาสัญลักษณ์ของเป็ดไม้นี่มาใช้ดีกว่า
อืม
คิดง่ายๆแค่เนี้ย
คือไม่ได้ว่าชอบเป็ดอะไรเป็นพิเศษไม่ใช่
เป็ดมันว่ายน้ำได้
แค่นั้น
บินได้พอละเหมือนพี่เลยแต่ไม่เก่ง
ครับ <laughs> เออ
ค่ะ
เก่งเก่งพี่ไม่นั้นแบรนด์จะไม่ประสบความสำเร็จถ้าไม่เก่งนะฮะ
ร้องก็ไม่เพอก็กราบกราบกราบ
เออ <laughs> ครับตอนหลังพี่เจี๊ยบก็เลยหยุดผลิตกระเป๋าผ้าไปทำผลิตแต่
หยุดไปโดยปริยายคือพี่เป็นคน
กระเป๋าหนังอย่างเดียว
ค่อนข้าง simple เป็นคนแบบง่ายๆพอมีปัญหากับซัพพลายเออร์มากๆพี่ก็เหนื่อย เพราะว่าก็ความฝันจริงๆคืออยากทำแต่หนังไงอยากเขียนหนังสืออยากเขียนบทหนังอยู่ด้วยแล้วพอตรงนี้ก็โอเคในเมื่อเขาอยากจะไปทำก็คลี่คลายตัวเองไป
อืม ครับ อือฮึ
แต่ว่าธุรกิจนี่มันก็พอเลี้ยงตัวได้ก็เดี๋ยวลองทำกระเป๋าหนังแล้วกันมันจะได้ไม่มาทับลายกัน อะไรแบบนี้
อ๋อก็คือหยุดผลิตกระเป๋าผ้าผลิตแต่กระเป๋าหนัง
ใช่ค่ะแบบ
อ่า
ไม่ชอบแบบไม่อยากมีปัญหาอะไรอย่างหนึ่งลึกในใจแล้วก็ยังรักกันคือมีความรู้สึกที่ดีๆต่อกันทั้งนั้นนะพี่ไม่เคยมีความรู้สึกที่ไม่ดีค่ะ
อ่า ครับ ในปัจจุบัน แบรนด์กระเป๋ายังมีอยู่ยังคงมีอยู่ใช่ไหมพี่
ยังมีอยู่แต่ว่า20ปีหลังเนี่ยคือเป็นกระเป๋าหนังอย่างเดียว
แล้วเรายังมีหน้าร้านอยู่ด้วยใช่ไหมฮะ
หน้าร้านที่มาบุญครองหรือ MBK Center ก็คือขายแต่กระเป๋าหนังแบบ 99% ค่ะ
ไม่มีกระเป๋าผ้าแล้ว
ทำเหมือนกันพยายามผลิตกระเป๋าผ้าสัก22ออนกุ้นหนังจะทำแบบสไตล์อังกฤษฝรั่งเศสอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ปรากฏว่าราคามันโหด
อื
พอมันราคามันโหดปุ๊บคนก็เลือกกระเป๋าหนังดีกว่า
ม อ่าใช่
อารมณ์มันประมาณนั้นมันก็เลยทำไม่ขึ้นสักที
แต่ของในสต็อกอะไรก็คือไม่เหลือแล้ว
ค่ะ
ไม่มีขายแล้วใช่ไหมฮะถ้าเป็นกระเป๋าผ้า
คือเหลือน้อยมากเหลือแค่ที่เราเก็บไว้ดูเล่นเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ก็คือ
คือไม่ได้ขาย
ค่ะก็แบบนิดๆหน่อยๆคือนี่ก็มอมๆแมมๆเพราะเก็บไว้นานแล้วก็แบบแล้วพี่อะเก็บเสียเงินกับการเก็บ ไอ้สต็อกของพวกนี้ทั้งของเก่ารวมทั้งไอ้กระเป๋าผ้าพวกนี้นะ
อืม
แพงมูลค่าที่พี่เสียค่าเช่าตึกนะแพงซะยิ่งกว่ามูลค่ากระเป๋าอีก
เอา
ใช่ค่ะ
เหรอฮะ
อ่ะลองคุณลองนึกถึงคุณเช่าตึกตึกหนึ่ง
โอ้
มา30ปีอะ
เออ
ราคาค่าเช่าตึกเท่าไหร่ล่ะ มันแพงซะยิ่งกว่าซื้ออีกซื้อตึกอีกแต่ว่ามูลค่าของที่เราเก็บอะมันน้อยกว่ามูลค่าที่เราเสียในการเช่าตึกไปตั้งเยอะแต่พี่ก็รู้สึกแบบว่า
เออ อืม
ตอนนั้นมันเหมือนมันเป็นภาระก็ต้องลากกันไปก็เก็บกันไปเรื่อยๆไม่รู้จะทำยังไงกับมันบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย
อืมอืม อืม
แล้วจนกระทั่งกว่าจะมาคิดได้ก็แก่แล้วก็เราไปเช่าตึกอยู่ตั้ง30คิดเป็นเงินค่าเช่าตึกโอ้โหแบบแพงมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่ก็เลยรู้สึกแบบ เริ่มหลุดพ้นหน่อยๆยิ่งมาเจอโควิดนะจริงๆเริ่มหลุดพ้นก่อนโควิดมาสัก 4-5 ปีแล้วแล้วพี่ก็รู้สึกว่า
อืม
คือตอนนี้ลูกจะเข้ามหาลัยแล้วเราก็จะโฟกัสเรื่องลูกแล้วก็คิดว่า เออบางอย่างเนี่ยอย่าไปยึดติดอะไรมันมากแล้วก็เรื่องเก่าๆพี่คิดแต่เรื่องดีๆจำแต่เรื่องดีๆหมดเลยตอนนี้พี่รู้สึกว่านี่แหละคือคำว่า
อืม
good old days พี่ก็จะจำแต่เรื่องดีๆอย่างเดียวแล้วพี่รู้สึกว่าทำใจให้มันเป็นสุขดีกว่าแล้วก็ ค่อยๆคิดค่อยๆทำตอนนี้อะไรที่ปล่อยวางได้ก็ปล่อยบางทีก็ยังเอากระเป๋าที่เคยมีนะไปบริจาค
อืม
ทีมฟุตบอลที่เขาไม่มีตังค์หรือไปบริจาควัดก็มีคือมีช่วงหนึ่งทำแบบนั้นอะแล้วก็ไม่หมดสักทีอะไรอย่างเงี้ยมันก็
ครับ อืม
หลังๆก็หาวิธีการที่จะแต่ตอนนี้มันคือมันเหมือนกับว่ามันก็ กลับมาช่วยชีวิตเราในช่วงโควิดได้เหมือนกันไอ้กระเป๋าหนัง Good Old Days หรือกระเป๋าผ้าแคนวาสตัวนี้อะไรเงี้ยก็มีคิดเหมือนกันว่าเอ๊ะเราจะผลิตมันอีกดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมตอนนี้พี่เจี๊ยบยังมีหน้าร้านอยู่ที่ไหนบ้างอะฮะ
คือพี่เพิ่งปิดร้านที่มาบุญครองไปเมื่อเดือนธันวา
อืม
2563
ครับ
เนี่ยปิดมา4เดือนละค่ะ
อะฮะ
แล้วก็พอปิดปุ๊บพี่ก็มาเปิดที่บางซื่อจังชั่นหรือตึกแดงที่อยู่ตรงข้ามจตุจักรเปิดเมื่อ15ธันวา
ครับ ครับ ครับที่เนี้ยเราก็จะได้พบกับของเล่นของเก่าด้วย ใช่ไหมครับ
เอามารวมทุกอย่างมารวมอยู่ในที่เดียวเพราะว่าพี่ก็มีสต็อกของเก่าด้วยใช่ไหมในตึกนอกจากจะไอ้สต็อกกระเป๋าหนังกระเป๋าผ้าแล้วก็มีของเก่าที่พี่ว่าปิดร้านไปเมื่อ32ปีที่แล้ว
ครับ ครับ ครับ
พี่ก็เลยเอาทั้งหมดเนี้ยมารวมกันอยู่ที่ตึกแดงนี่แหละค่ะ
อืมอยู่ชั้นไหนอะไรยังไงครับพี่โซนไหนครับ
อยู่ชั้น3ค่ะห้อง255ถึง259ฝั่งที่จอดรถค่ะ
อืมก็คือถ้าใครยังคิดถึงกระเป๋าแล้วก็อยากได้ของเก่าๆเนี่ยก็คือสามารถไปเลือกซื้อที่นี่ได้
ค่ะเด็กๆไม่รู้จักเลยค่ะกระเป๋าของเก่าพี่อะ
อ้าวเหรอครั
เด็กมาถามนี่อะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะนี่มันคือทำอะไรเหรอคะอะไรเงี้ยบอกน้องหนูอายุเท่าไหร่เนี่ยบอกหนูอายุ19เพิ่งเข้ามหาลัยปี1บอกโถ
บ <laughs> อื ม แล้วเป็นยังไงพี่ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างอะครับ
ก็คือว่าคนที่เขาจะสะสมของของพี่มันแก่มันต้องแก่ไงทีนี้ถ้าคนแก่ไม่มาเขาก็ไม่รู้จักไม่ซื้อเลย
<laughs>
พี่ก็เลยต้องมาทำที่เพจเพิ่ม
อื
ก็แล้วก็พยายามจะมาแรนดอมหาที่เพจแล้วก็ยิง
ม
target ให้มันตรงวัยเท่านั้นเอง
เพจคือชื่อ Good Old Days เลยใช่ไหมครับ
ก็พี่จะเขียนเพจว่าของเล่นสังกะสีของเก่า Good Old Days อะไรประมาณนี้ของเก่าสะสมอะไรของเล่นสะสม
อืม
อะไรของเล่นสังกะสี Good Old Days อะไรแบบเนี้ย
ซึ่งขายกระเป๋าด้วยใช่ไหมพี่ในเพจ
ไม่ค่ะ
อ๋อเฉพาะของเล่นอย่างเดียว
มีแต่ของเก่าของเล่นสังกะสีอย่างเดียว
คือถ้าคนอยากได้กระเป๋าต้องไปที่ตึกแดง เนาะ
คือตอนเนี้ยคือเพจที่เป็นกระเป๋าอะส่วนใหญ่มันก็จะเป็นกระเป๋าหนังเป็นหลักมันก็จะมีแค่ตอนหลังนี่พี่พยายามเอามีน้องคนนึงลูกค้าคนหนึ่งอะแนะนำพี่ว่าพี่
อืม
จำไม่ค่อยได้อะกระเป๋าหนังเนี่ยผมไม่รู้จักเลยผมรู้จักของพี่ 30ปีแล้วคือกระเป๋าผ้าพี่เอาขึ้นเป็นในบนเพจให้คนเห็นแล้วก็จะจำได้อาจจะดีกว่าพี่ก็เลยไปอัพรูปเก่าๆที่เป็น
อืม
canvas มาขึ้นที่เพจ Good Old Days
อื
ก็เป็นเพจชื่อ
ม
Good Old Days ที่เพจ Good Old Days Shop อะไรเนี่ยค่ะ
ครับ
ของ Facebook
แล้วมันผลตอบรับมันโอเคขึ้นกว่าเดิมเนาะพี่
ก็มีคนกดไลค์มา 20,000 กว่า
เออ
แล้วก็มีคอมเมนต์พูดคุยทักทาย
เออ
แล้วก็มีในวิจิตรศิลป์อะไรก็มีนะแล้วบอกนี่เธอจำได้ไหมเขาก็จะแท็กเพื่อนมากันแล้วก็มาคุยวันนั้นฉันมีสีเขียวสีแดงอะไรเงี้ยก็คือสนุกสนานพูดคุยกันถึงเรื่องยุคนักเรียนยุคอะไรเงี้ยพี่อ่านแล้วพี่มีความสุข
อาๆๆ <chuckles> อืม ใช่ ในหน้าเพจเราใช่ไหมในหน้าเพจเราเลยใช่ไหม
ใช่อยู่ในตัวนั้นอ่ะพี่จะพินตัวนี้จะปักไว้ว่าพี่จะเขียนคอนเทนต์ว่าเรามีเพื่อนคนหนึ่ง เพื่อนที่เรารู้จักตั้งแต่สมัยเรานุ่งเกงขาสั้นกระโปรงบานเพื่อนที่เราชวนไปไหนก็ไปอย่างไม่มีเงื่อนไข
อืม ครับ
เพื่อนคนนี้อาจจะไม่ได้ร่ำรวยอะไรไม่ได้มีตำแหน่งอะไรใหญ่โตแต่จริงใจ
อืม อืม
และเพื่อนคนนี้พร้อมจะอยู่กับเราเสมอ เป็นมีรอยยิ้มที่อบอุ่นและอ้อมกอดที่คือเด็กๆพี่เห็นเด็กมันชอบกอดกระเป๋าวิ่งพี่ก็เลยเอาไอ้ความคิดแบบนี้มาเขียนซึ่งอันเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยโพสต์ตัวเนี้ยมัน ส่วนใหญ่ลูกค้าจะบอกว่ามันทัชชิ่งเขาก็เลยมากดไลค์กันเต็มแล้วก็มาคุยกันอยู่ในเนี้ยค่ะ
มันทัชใช่ ใช่ๆ
นั่งคุยกันอยู่ว่า600กว่าคอมเมนต์
อืมในโพสต์โพสต์เดียวเนาะโพสต์เดียว
โพสต์เดียวใช่ค่ะกดไลค์กันอยู่แบบเยอะมากอะไรเงี้ยแล้วแชร์กันไปเยอะพี่ก็บอกไม่รู้หรอกว่ามันเอาเยอะเหรอก็มีน้องคนหนึ่งที่เขาจบจุฬาบอกนี่ถือว่าเยอะนะเนี่ยแชร์กันตั้ง600กว่าเนี่ยบอกอ๋อเยอะเหรอ
อืม ครับ
ไม่รู้เรื่องเลย <laughs> เราก็ทำไปตามแบบแค่ตามที่พี่คิดพี่เขียนออกมาเท่านั้นเอง
ก็ คือแสดงว่าเรื่องราวของความทรงจำเรื่องราวของ ความประทับใจในอดีตเนี่ยมันยังเป็นสิ่งที่ทุกคน ยังรักแล้วก็ยังต้องการมันอยู่เนาะพี่เจี๊ยบ
ใช่จริงๆพี่คิดว่าพอเราอายุมากมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยสิ่งที่เรารู้สึกตอนนี้เราไม่อยากจะยึดติดกับความโกรธความเกลียดหรือความอะไร
อืมอืม
คือพี่รู้สึกว่าไม่ต้องไป ยึดกับมันนะเราก็ประสาทแดกไปจนตายเลยใช่ไหม
อืม
เราก็แค่อยู่แบบณวันนี้ถ้าเราคิดถึงเรื่องดีๆในอดีต Good old days วันเก่าๆที่แสนดีนึกถึงแต่เรื่องดีๆที่เราเคยทำด้วยกันมามันไม่ดีกว่าเหรออะไรเงี้ยพี่คิดอย่างเงี้ยหลังๆนี่พี่ก็รู้สึกว่า
ครับ อืม
พี่ก็มาในแนวแบบนี้ ถ้าพี่จะเขียนคอนเทนต์ในเพจพี่ก็อยากจะให้ทุกคนน่ะแบบ คิดดีๆดีกว่า
อืม
คิดแบบมีความหวัง อะไรไม่ดีก็ไม่ต้องสนใจ
ครับ
คนไหนไม่รักเราเราก็ไม่ต้องไปสนใจ เราสนใจเฉพาะคนที่รักเราก็พอ หรือเรารักเขา แค่นี้มันก็มีมูลค่าพอที่เราจะใช้เวลาในช่วงวัยแก่เรา
อืม
ให้มี value กับคนคนนี้ เพราะว่าเรามักจะลืมคนที่เขารักเรา เราลืมเขาไปเฉยๆอย่างเงี้ย พี่ก็เลยเขียนคอนเทนต์อันนึงบอกว่าคนที่รักเราอ่ะจะยังอยู่ตรงนั้นเสมอตราบใดที่เรายังไม่ลืมเขา
อืม
จริงๆพี่ก็แอบเทียบกับกระเป๋าเป็นเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่ก็เทียบกับคนด้วยว่าจริงๆคนเรามักจะเป็นอย่างเงี้ยเรามักจะไปโฟกัสกับคนที่ทะเลาะกับเราเกลียดกับเราไปหมกมุ่นอยู่กับมันอยู่นั่นน่ะ
อืม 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 ครับ
เราลืมคนที่เขารักเราแล้วเราก็ไม่ได้สนใจเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืมครับ สุดท้ายนี้ มีเรื่องราวที่น่าประทับใจสำหรับแบรนด์กระเป๋าที่อาจจะมีแบบเด็ก ในวันนั้นวันนี้เขาโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว ยังแบบมาบอกพี่เจี๊ยบไหมว่าเนี่ยกระเป๋ายังใช้อยู่เลยยังมีอยู่เลย เคยมีมาบอกเราไหมครับที่
เยอะมาก
เขายังเก็บกระเป๋าใบนั้นอยู่
ใช่แล้วนี่แหละคือทำให้พี่รู้สึกว่ามุมมองพี่เกี่ยวกับ ชีวิตในช่วงเนี้ย
อืม
ทำให้พี่รู้สึกดีขึ้น
อื
หลายๆอย่างคือบางทีพอเราอายุมากขึ้นเรื่อยๆเราอาจจะเจอเรื่องดีเรื่องร้ายเรื่องถูกคนหลอกมั่งหรือทะเลาะกับคนนั้นคนนี้บ้างอะไรเงี้ยทะเลาะกับเพื่อนสนิทเพื่อนสนิททะเลาะกันหรืออะไรเงี้ยนะแต่พอเราเจอคนที่คิดดีกับเราแล้วก็พูดกับเรามุมมองดีๆ
ม อืม ครับ ครับ
มันทำให้เราแบบ โอ้โลกนี้มันมีความหวังอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืมในอนาคตเราจะเห็นแบรนด์กลับมาเต็มตัวเหมือนในอดีตไหมมีโอกาสเป็นไปได้ไหมพี่เจี๊ยบ
เป็นไปได้สำหรับแบรนด์ตัวนี้คือแต่พี่กำลังจะบอกว่ามันอาจจะเป็นอะไรบางอย่างก็ได้
ครับ
แต่มันคงไปแทนที่ไอ้กระเป๋าเก่าที่มันสุดยอดอยู่แล้วเนี่ยพี่ก็ถือว่ามันก็แทนที่กันยากแต่มันอาจจะไปเป็นอะไรอย่างอื่นที่มันอาจจะเป็นแนวแบบรักโลกหรืออะไรก็ไม่รู้นะพี่ก็นึกไปเรื่อยเปื่อยของพี่
อืมอืม ครับ
มันก็มีโอกาสค่ะ
อาจจะมีโอกาสได้เห็นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็คือยังไงก็ลองติดตามดูได้ในเพจของที่Goose O'Day ของเล่น ของเล่นสังกะสี
คือถ้าเป็นของเก่าก็จะอยู่ของเล่นสะสมของเล่นสังกะสี
อา
Good Old Days แต่ถ้าเป็นกระเป๋าก็
อา ครับ
Good Old Days Shop
อาลองติดตามดูนะครับทั้ง2 เพจนี้ครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
วันนี้รายการเรื่องเก่าที่เรารักก็ต้องขอบคุณพี่เจี๊ยบมากๆนะครับที่มานั่งเล่าเรื่องราวดีๆความประทับใจในอดีตกับแบรนด์กระเป๋าที่ทุกคนยังคงระลึกถึงยังคงคิดถึงอยู่นะครับ
ยินดีมากเลยค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็ได้มุมมองดีๆเยอะเลยครับพี่เจี๊ยบยังไงขอบคุณมากนะครับที่สละเวลามาคุยกับเราถึง4ตอนด้วยกันครับวันนี้เวลาหมดลงอีกแล้วพี่เจี๊ยบครับเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะเชิญมานั่งคุยอีกนะครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณมาก ได้ค่ะ
ครับวันนี้ผมชวลิต อรุณทัศน์แล้วก็พี่เจี๊ยบนันทวัน ฉิมพาลี
ค่ะ
ก็ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับแล้วก็พบกับรายการเรื่องเก่ารักได้ใหม่ในวันศุกร์หน้านะครับวันนี้เราทั้งคู่ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการเรื่องเก่าที่เรารักได้ในครั้งต่อไป สร้างสรรค์และผลิตรายการโดย สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี รับฟังรายการย้อนหลังได้ทาง www.radio.rmutt.ac.th หรือติชมรายการได้ที่ facebook.com/rmuttradio หรือทาง LINE Official @rmuttradio.